ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะคะ แอน รู้สึกปวดท้องข้างขวาเนี่ย ตั้งแต่หกโมงเช้า มีลางสังหรณ์ว่าอาจจะเป็นไส้ติ่งหรือเป็นอะไรเกี่ยวกับลำไส้นะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะ ความรู้สึกก็คือเมื่อเช้าปวดมาก แต่พอได้ลุกขึ้นเดินบ้าง ได้ขยับร่างกายก็ดีขึ้น แต่อาการปวดก็จะมีตลอดนะคะ มีการบิดเกร็งบีบรัดตัวเนี่ยพอสมควรนะ ตอนนี้ก็คือปวด แล้วแบบชาๆน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกแบบไหนอะนะคะ แต่ว่า ประมาณว่าพอมันปวดแล้วมันก็จะเย็นๆตรงที่ปวดนะคะ เดี๋ยวต้องดูนะว่า จะเป็นอะไร ก็ สรุปว่า มาโรงพยาบาลนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือ รอเจาะเลือด ตอนนี้ก็เจาะเลือดแล้วนะคะ จะบอกว่า เจ็บมาก เมื่อ เมื่อครู่นะคะ ไป อัลตราซาวด์มาจะบอกว่า คุณหมอกดท้องแรงมาก อันนี้ก็คือ ชุดพร้อมไป เอ็กซเรย์นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อครู่นะคะ ไปเอ็กซเรย์ปอดมาเป็นรอบที่สองนะ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยไปเอ็กซเรย์ช่องท้อง เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมา สองรอบเลย ไม่เป็นไรค่ะ สู้
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือ ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้ว เข้าไปประมาณ สองชั่วโมงนะคะ คืองงมากว่า สุดท้ายได้ผ่าตัดไส้ติ่ง ที่ เด็ดกว่านั้นคือ แผลเปิดอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถส่องกล้องได้เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด คือต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมใจมาเลยนะคะ ว่าจะต้องผ่าตัด ตอนนี้ ก็ยังรู้สึกชาๆอยู่ แล้วก็เพิ่งฟื้นนะ ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
คะ มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ นอนที่ โรงพยาบาลเรียบร้อย ออกจากห้องผ่าตัดมาเมื่อคืนนะคะ ประมาณ สี่ทุ่ม เพิ่งมีแรงลุกไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เลยมาอัปเดตอาการซะหน่อย
ก็คือสรุปเลยนะคะ ก็คือเป็นไส้ติ่งอักเสบ อักเสบได้สี่มิลแล้ว ก็เลยต้องผ่าตัดด่วนนะคะ ก็ เมื่อคืนก็ปวดแผลนะคะ หลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ระยุงระยางมากนะคะ
อาหารมื้อแรกหลังผ่าตัดนะคะ ก็คือซุปใสๆแบบนี้เลย อัปเดตอาการล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็ถอดสายน้ำเกลือแล้ว คาดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเดินคล่องมากๆ เดี๋ยวมีโอกาสจะพารีวิวห้องพักแล้วกันเนาะ หน้าตาสดชื่นมากแล้วค่ะ จะพารูมทัวร์ห้องพักนะคะ ที่โรงพยาบาลพญาไทนะคะ สาขาศรีราชาเนาะ ที่เห็นตรงนู้นนะคะ นอกระเบียงอ่ะ เป็นระบบบำบัดของโรงพยาบาลนะคะ แล้วเราก็ ก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็คือโซฟาไว้ให้ญาติคนไข้นะคะ นอนเฝ้า ก็จะเป็นโต๊ะไว้วางของหัวเตียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่แอนนอน แอนชอบที่แบบเนี่ยค่ะ เราสามารถแบบเก็บอย่างนี้ได้เลย ก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะมีที่ตากผ้านะคะ ตู้ปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็นตู้ทีวีเนาะ แล้วก็มีที่เก็บของต่างๆ <coughs> มีไมโครเวฟ ก็จะมีน้ำดื่มให้ ส่วนพวกนี้ก็คือเราซื้อมาเองนะคะ อันนี้เพิ่งทานข้าวเย็นไป จะบอกข้าวเย็นอร่อยมาก จะมีกระติกน้ำร้อนนะคะ มีเก้าอี้ มีโต๊ะไว้ให้ทานข้าวเนาะ ก็ข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในโต๊ะเอาไว้ทานข้าวนะ แต่แอนก็เอาโน้ตบุ๊กมา อันนี้เป็นน้ำเกลือที่อ่ะเป็นที่ใส่น้ำเกลือที่เราถอดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ มีที่เก็บของเยอะมาก ก็จะมีตู้เย็นนะคะ มาเปิดตู้เย็นดูหน่อยสิ มีอะไร ส่วนมากก็จะเป็นแบบน้ำๆนะคะ เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ถัดมานะคะ ดีมากนะคะที่มีเครื่องแบบกดเจลอย่างเงี้ย ตลอดเวลาเลย โต๊ะของพยาบาลแล้วก็คุณหมอที่เขาเอาไว้คีย์ข้อมูลต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประตูหน้าห้อง นี่จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ มาในห้องน้ำนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำ ก็จะมี shower มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีที่ให้นั่งอาบ มีชักโครก แล้วก็มีอ่างนะคะ ก็มีไดร์เป่าผมด้วย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่โรงพยาบาลแล้วก็เรา มีทั้งที่โรงพยาบาลให้แล้วก็มีที่เราเตรียมมานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกถ้วยจานหรือแก้วที่เราใช้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ห้องพักเป็น ห้องพิเศษนะคะ ห้องเดี่ยว ก็ถือว่า โอเคมากนะ อยู่สบาย เดี๋ยวแพลรวม นี่ค่ะ ความน่ารักของคุณสามีเรานะคะ มีมันเผาญี่ปุ่น มีส้มโอ แล้วก็ขนมอันนี้ก็ทำมาจาก มันญี่ปุ่นนะคะ อันนี้แนะนำค่ะ อร่อยมากๆ
ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว ก็คือมีความพร้อมมาก แต่งหน้าแต่งตารอเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ รอเรื่องเอกสาร เปลี่ยนผ้าติดแผลเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบกันน้ำ สามารถติดได้ยาวๆไปจนกว่า จะมาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้กลับบ้านแล้ว
หลอดเนี่ย แต่ไอ้สี่พันหลอดเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เจ็ดจุดเท่าไหร่ เข้าใจไหมเหมือนเรามีสต็อกของอะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือเดินทางกลับบ้านแล้วนะ อยู่บนรถนะคะ มีความว่าหิวมาก แวะซื้อ ไก่หุบบอนค่ะ สาขานี้เป็นสาขาของ ชลบุรีนะคะ